ສະບາຍດີ, ຂ້າພະເຈົ້າໃນນາມປະທານສະຫະພັນມວຍລາວແຫ່ງຊາດ ຂໍອະນຸຍາດຊີ້ແຈງຄຳເຫັນທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ກ່າວໃນພິທີຖະແຫຼງຂ່າວກ່ຽວກັບກິລາມວຍກຸນຂະແມໃນຊີເກມຄັ້ງທີ 32 ປີ 2023 ທີ່ປະເທດລາຊະອານາຈັກກຳປູເຈຍເປັນເຈົ້າພາບ ໃນຄ່ຳວັນທີ 14 ເດືອນ 2 ດັ່ງຕໍ່ໄປນີ້.
สายสมร ไชยศร ขอจบดราม่าทั้งหมด อัดคลิปขอโทษ หลังเคยวิจารณ์มวยไทยลอกกุนขแมร์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station จากกรณีที่นายสายสมร ไชยศร ประธานสหพันธ์มวยแห่งชาติลาว ที่ออกมาสนับสนุนกุนขแมร์ และวิจารณ์สหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรือ IFMA แบบเสียหาย รวมทั้งได้โจมตีมวยไทยว่าเป็นเพียงศิลปะการต่อสู้ของปลอมที่จะพยายามทำให้ชาวโลกเข้าใจผิด ซึ่งการออกมาพูดดังกล่าวก็ได้ก่อให้เกิดความไม่พอใจของชาวไทยและชาวลาวเป็นอย่างมาก เนื่องจากมองว่าเป็นการทำลายมิตรภาพและส่งผลเสียต่อประเทศ ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว แรงงานที่เข้ามาหากินที่ประเทศไทย และความสัมพันธ์อันดีที่มีมานาน จนถึงขั้นที่นายกรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาได้มีคำสั่งให้ประธานสหพันธ์มวยแห่งชาติลาวออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า เหตุใดถึงออกมาพูดโจมตีเพื่อนบ้านแบบนั้น ซึ่งล่าสุดนายสายสมร ไชยศร ได้ออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับได้อัดคลิปออกมาขอโทษ โดยมีข้อความไว้ดังนี้ ข้าพเจ้าในนามของประธานสหพันธ์มวยแห่งชาติลาว ขอออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ภายหลังจากที่ข้าพเจ้าได้ออกแถลงข่าวอันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ข้าพเจ้ารู้สึกสำนึกผิดและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเกิดจากอารมณ์และเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมในเวลานั้น จากการกระทำดังกล่าวทำให้ส่งผลทางลบต่อเพื่อนร่วมชาติและนานาชาติ ข้าพเจ้าขอโทษกับการกระทำดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียว และขอโทษต่อสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอน้อมรับความผิดที่ทำลงไป ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์และขาดข้อมูลที่ถูกต้อง ข้าพเจ้าขอโทษและให้สัญญาว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต ข้าพเจ้าหวังว่าทุกคนและสังคมจะให้อภัยกับเหตุการณ์ทั้งหมด ขอบใจ และนี่ก็เป็นข้อความจากคลิปวิดีโอที่นายสายสมร ไชยศร ประธานสหพันธ์มวยแห่งชาติลาว ได้ออกมากล่าวขอโทษสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรือ IFMA รวมไปถึงมวยไทยและคนไทย แต่หลังจากที่คลิปวิดีโอได้เผยแพร่ออกมา ก็มีทั้งคนไทยและชาวลาวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเช่นกัน เดี๋ยวแอดจะขอนำความคิดเห็นมาฝากคุณผู้ชมกันสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยค่ะ คอมเมนต์แรกเขาก็บอกว่า ช้าไปละ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาก็บอกว่ามันไม่จบหรอก เพราะคนไทยเขาจำไปแล้ว งานนี้ลืมกันยากขอบอก ความคิดเห็นนี้ก็ออกจะยาวนิดนึงนะคะ เขาก็บอกว่า ขแมร์เอาตำแหน่งสมาพันธ์กุนขแมร์มาให้ รีบโดดงับ take action ตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่าไทย ล่วงเลยมาเป็นเดือนเพิ่งจะออกมาขอโทษ เพราะโดนผู้ใหญ่สั่งมา ไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลย เพราะถ้ารู้สึกสำนึกใจจริง คงไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมานานขนาดนี้ ผู้ใหญ่ไม่สั่งก็ไม่ทำ แล้วทำแบบนี้ขอไปที อัดคลิปพูดจาไม่มองกล้อง ทีตอนด่าไทยตั้งโต๊ะแถลงข่าวใหญ่โต ตอนขอโทษทำเป็นคลิป อย่าลืมเรื่องราวบาดหมางในอดีตที่เคยทำสงครามกันมา เขมรลาวพร้อมจะแว้งกัดไทยได้เสมอทุกเวลาเมื่อมีโอกาส ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ไม่ทันแล้ว ตอนด่านี่ตั้งโต๊ะอยู่กันเป็นฝูงเลย หน้าชื่นตาบาน ตอนขอโทษอัดคลิปแป๊บเดียว คุณขอโทษใครไม่ทราบ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมอีกว่า ตอนด่านี่พูดพลิ้วเลย ตามองกล้องชัดถ้อยชัดคำ พอขอโทษเนี่ย อ่านสคริปต์ ตาเปิดขึ้นฟ้า ไม่มองกล้อง ถ้าเป็นคนธรรมดาคุยกัน นี่ถือว่าไม่มองหน้าไม่จ้องตา และก็ไม่จริงใจ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมเพิ่มเติมอีกว่า เขาขอโทษจิ้งจกที่บ้านเขาค่ะ ดูสิคะ ตามองน้องจิ้งจกขนาดนั้น ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า สายเสมอนะ สายสมร ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ต้องทำหนังสือขอโทษไปที่เขมรด้วยว่าเข้าใจผิด ไม่ใช่มาทำคลิปขอโทษคนไทยอย่างเดียว ผู้นำเขมรมันจะได้เข้าใจว่าไม่ง่ายที่จะมาเคลมมวยไทย ถ้าไม่ทำอย่าหวังคนไทยจะให้อภัย ลงหนังสือพิมพ์และสื่อต่างๆ ทุกช่องทาง ให้เขมรมันเข้าใจด้วย ต้องแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยที่คุณพูดพล่อยๆ และพูดไม่รู้จักคิด ทำความเสียหายใหญ่หลวงให้กับคนไทย และเดือดร้อนไปทั่ว และเราจะดูเจตนาของคุณว่าสำนึกผิดจริงๆ เราถึงจะให้อภัย ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า เป็นระดับประธานมวยลาว แต่รู้เท่าไม่ถึงการณ์ ไปเล่นไกลๆ เลยไป ขอให้รู้ไว้คนไทยใครอย่ามาหยาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ก็บอกว่า ยื่นจดหมายขอโทษที่สถานทูตไทยอย่างเป็นทางการครับ ถึงจะเหมาะสม ตอนด่าตั้งโต๊ะด่านักข่าวเพียบ ตอนขอโทษอัดคลิปในห้องแคบๆ แอบใคร ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คุณไม่ต้องมาขอโทษคนไทยหรอก เพราะมันช้าไปแล้วกับความรู้สึกที่เสียไป แต่คุณควรต้องไปขอโทษคนประเทศคุณที่ได้รับผลกระทบจากคำพูดของคุณ ทั้งการค้าและความรู้สึกที่เสียไป ควรอย่างยิ่งที่จะพิจารณาตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ก็บอกว่า เวลาคุณกล่าวหาประเทศไทย คุณตั้งโต๊ะแถลงข่าวออกสื่อเป็นการเป็นงานใหญ่โต แต่เวลาออกมาขอโทษ คุณอัดคลิป มันสมควรไหม คำขอโทษที่ไม่จริงใจ ไม่มาจากใจ เป็นคำขอโทษที่ถูกบังคับออกมาให้มาขอโทษ วันนี้คนที่คุณต้องออกมาขอโทษคือผู้นำประเทศลาว แล้วก็มีข้อความเข้ามาเสริมอีกว่า อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่ง ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ทุกชาติพันธุ์ย่อมมีศิลปะการต่อสู้เป็นของตนเอง ยิ่งชาติพันธุ์ที่อยู่ใกล้ชิดกันทั้งพื้นที่และวัฒนธรรม ศิลปะก็จะผสมผสานกัน แต่ย่อมเป็นเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์ แม้แต่มวยไทยก็มีลักษณะย่อยออกไป แต่อยู่ในกติกาเดียวกัน ส่วนจะได้รับการยอมรับจากนานาชาติอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับความนิยมและการปรับตัวเข้าสู่อารยะที่คนทั่วไปยอมรับ ความคิดเห็นต่อมา ต้องมีหนังสือชี้แจงขอโทษเป็นลายลักษณ์อักษร ตอนที่พูดในฐานะประธานมวยลาว ดังนั้นการขอโทษก็ต้องขอโทษในฐานะเดียวกัน อัดคลิปมาแบบนี้ไม่ถูกต้อง กลับไปทำมาใหม่ครับ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ขอโทษแบบดิบๆ ไม่จริงใจเลย ระดับประเทศต้องไปที่สถานทูตเท่านั้น แบบอย่างที่คนไทยพูดจาละเมิดยังต้องเข้าไปที่สถานทูตลาวเลย เพื่อแสดงอัตลักษณ์ สปิริต ตัวตน เจตนาที่ดีบริสุทธิ์ สมควรต้องไปที่สถานทูตไทยในนครหลวงเวียงจันทน์เท่านั้น จะสง่างามมากกว่า แบบนี้ดูเหมือนเด็กอมมือชัดๆ ความคิดเห็นต่อมาเขาก็บอกว่า รัฐบาลเขาไม่ทำอะไร แต่ภาคเอกชนเขาไม่ยอม ประชาชนลาวเตรียมรับกรรมเพราะคนคนเดียว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ก็บอกว่า คนถ้าจะขอโทษมันต้องทำตั้งนานแล้ว ไม่ใช่การถูกกดดันจนยอมมาขอโทษ มันไม่ได้มาจากใจคุณเลย คุณบอกมวยไทยมาจากเขมร การต่อสู้ของประเทศคุณก็คงมาจากเขมรเหมือนกัน เขาบอกแล้วว่าเขาคือต้นฉบับ มันก็เท่ากับว่าคุณเองก็ยอมรับเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนว่าตั้งโต๊ะแถลงข่าว ขอโทษอัดคลิปคนเดียว อยากขอโทษจริงตั้งโต๊ะแถลงข่าวดิ เดี๋ยวแอดจะขอส่งท้ายไว้สักสองความคิดเห็นนะคะ เขาก็บอกว่า ออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการขอโทษมันดูจะน้อยไปนะ สร้างความร้าวฉานระดับประเทศ ตอนสัมภาษณ์ปากเก่งนี่ แนะนำให้ลาออกจากตำแหน่งและย้ายไปอยู่ประเทศเขมร ฮุนเซนคงจะดูแลเป็นอย่างดี ทำให้เขมรขนาดนี้ ดูอย่างนักมวย เขายังมอบเงินมอบสัญชาติให้ เขมรร่ำรวยระดับโลก ความคิดเห็นนี้นะคะ เขาก็บอกว่า ถึงจะสายไปสักนิด แต่ก็ยังดีที่เข้าใจและยอมเอ่ยคำว่าขอโทษ ส่วนประชาชนคนไทยที่ได้เสียความรู้สึกไปแล้วนั้น พวกเขาจะให้อภัยไหม ผมไม่รู้ แต่ผมคนหนึ่งแหละที่ไม่มีวันยอมให้อภัยในสิ่งที่คุณได้กระทำ ย่ำยีด้วยคำพูดและการกระทำของคุณต่อประเทศไทย หนทางในนรกข้างหน้าของคุณยังอีกยาวไกลครับ ขอให้โชคดี แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมคอมเมนต์นี้ว่า โดนบังคับมา เชื่อไหม ไม่งั้นมันขอโทษนานแล้ว แล้วก็มีคนมาเสริมเพิ่มเติมว่า ทำไมช้าจังครับ แล้วดูการขอโทษสิ มันไม่จบง่ายๆแบบนี้ ค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่แอดได้หยิบยกนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และทัศนคติซึ่งกันและกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ คลิปนี้แอดคงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ